แม่ลูก
รวม
เอาหันหันเออเอาเยี่ยมเออ เนี่ย
หนึ่งสองสาม
ตาย
เอ้ย ยืนดีๆยืนแอคดีๆรอๆกันนะจะไปยืนเทิงอันนั้นแม่ไปยืนเทิงนั้นที่ยัง
ยืนก็ยังน้องกันไหม
ยืนข้างๆแม่
ยืนขึ้นน้องกันไหม
เออน้องบูมก็ยับเข้ามา น้องบูมยับเข้ามา
อย่า
เอ้ย
เนี่ย
ไป
ไม่ใช่พ่อคนเดียว
ให้พ่อเอากัน
มันมาได้สามห้อง
เอ้ยไม่ดีเอากัน
น่าเชื่อ
อ๋อ
อีกลูกสามลูก
เอากระเดียกระไทยแล้วจีล่ะ
ใช่ไหม
ชัดบ่ล่ะ พอแล้ว เล่นกล่องมันก็หันไปทางพุ่นแล้วนี่ก็หันมาทางพ่อเอา
แม่ พ่อ
พอแล้ว เออไทยน้องบูมคนเดียวไป
โอเค
ไป ไปถ่ายแล้วนี่ถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอแล้ว
พอแล้ว
เอานี่แม่ถ่ายวิดีโอแล้วนี่แม่ ถ่ายวิดีโอแล้ว คือไป ภาพไปพ่อว่าอยู่ไส
ตอนนี้อยู่ไหนกัน
เอาบูมา
เล่นซ่อนแอบป้าบวม เล่นซ่อนแอบป้าบวม
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า
ผมนับ1 ถึง 20ผมเล่นนับผมนับ1 ถึง 20
นั่นเพิ่นไหว้พระอยู่นั่นเห็นบ่ พระเสียงดัง
พ่อไว้พ่อ
แม่ไปไหน
ไปใส่
บนครับไปเล่นวิ่งค่ะ
ใช่ใส่ครับ
นู่น ข้างนู่น
บ่ไป
ไปเล่นไม่อยากกลับบ้าน
อยู่นี่ล่ะ
ไม่สนุกกว่า
อยากกลับบ้าน
อยู่นี่ล่ะ
บ้านอยู่นี่สนุกกว่า
พูดอีลาวไปนอนอยู่หลังใดไปเลือกเอาไป เจ้าจะเอาหลังใด
ตอนนี้จูเนียร์อยู่ที่เอียงก่อน
พระธาตุยาคู
พระธาตุยาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม กับอยู่กับผู้ใดน้องบูม น้องบูมเห็นบ่เห็นบ่เห็นกล้องบ่
น้องบูมครับ น้องบูมนะอ้นป้าเจิกป้าอิ๋ว
บ่
ไปรองเท้าหลุด
รองเท้าหลุด หน้ากล้องมันเงียนกันทั้งป่า
จะไปชี้จ่ายไงโอ้
นะเอาพอถือให้
นี่นะถือเอง
พอถือให้เบิ่ง สุดแล้วได้นี่
เสียถือ
อ๋อพ่อถือสิเห็นเนี่ยเห็นเบิดเนี่ยเห็นบ่เห็นเบิดบ่ สองสามคนเห็นเบิดได้เด้นี่
ไป
เอ๊ะ
ชิงจ่าไป
ไอ้ชิงชาไอ้ใส่ชิงชาไอ้ใส่
พูดชิงจ่าไงน้ำไม่นั่น
น้ำด้วยบ่ลูก
มาพี่
มามี่
มาลงมา
ย่างลัดไปเลยบ่
ผมมั่งกันนกอะ
ไหนชิงชาไอ้ใส่ครับ นี่บ่ชิงชา
นี่นะเดี๋ยวยาวๆนี่ไง
ใส่ครับ ครับไปเลย
จ่าใหญ่มากเลย
ไหน ชิงชาใหญ่มากเลย ยังวะนี่ เงื่อนอีสานโบราณ เมืองฟ้าแดดสูงอย่าง โอ้คืองามเถอะวะ
ไป เออนั่งขึ้นจับเสือกไว้ หยุดให้น้องขึ้นเกินหยุดให้น้องขึ้นเกิน อีหลาก็จับเสียกคนละข้าง เออยับไปเอาขาขึ้นมา
เฮียนเมืองกาฬสินธุ์ เฮียนเมืองกาฬสินธุ์สมัยเก่า เฮียนเมืองกาฬสินธุ์สมัยเก่า ฮะ นี่ชิงชี เงื่อนหวยเม็ก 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 บ้านหวยเม็กบ่ เงื่อนดอนจาน เงื่อนดอนจาน เงื่อนไทย ย่อกุดจิกทาคันโท โอ้ เพิ่นเฮ็ดขายของ
ถ่ายรูปได้เลยค่ะ
เงื่อนของชัย โอ้ งัวควาย เงื่อนไทยลาว โอ้ เงื่อนไทยลาว บ้านเลขที่ 62 อำเภอร่องคำ กาฬสินธุ์ครับ อ๋อกาฬสินธุ์อยู่นี่หมดเลย เฮือนสามชัย เฮือนย่างตลาด เฮือนย่างตลาด เฮือนยางตลาด โอ้ พุ่นน่ะของชัย ว่าจูเนียร์ชิงช้า เฮือนเครื่องประดับ เทาวดี โอ้ เฮ็ดเป็นเฮือนครับเฮือนสมัยเก่า เฮือนก็คือบ้าน เฮือนกำมะลาไสยบ้านกำมะลาไสย นี่
ในของงาน
เฮือนเมืองกาฬสินธุ์โอ้เฮือนเมืองกาฬสินธุ์ นี่ครับ
ที่ได้ของนาย
เป็นเฮ็ดไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
สวัสดีเชียร์โย
ไปใส่อยู่เฮือนไผตอนนี้
เขียนไป
เฮือนหน้าเมืองกาฬสินธุ์เห็นบ่นี่เฮือนหน้าเมืองกาฬสินธุ์ เฮือนเก่า
ไปเมืองหัง
ไปหม่องใด
หน้าเมืองกาฬสินธุ์
เออ เนี่ยเฮือนหน้าเมืองกาฬสินธุ์เนี่ย เห็นบ่เนี่ย เฮือนหน้าเมืองกาฬสินธุ์ เห็นเฮือน คลองชัย เอียงก่ออยู่นี่เอียงก่อ เอียงก่อเฮ้ย พระธาตุยาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผู้ใดสิมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เอาฝากคุณเพื่อนมาเที่ยวนะพระธาตุยาคูจังหวัดกาฬสินธุ์จูเนียร์
มาพระธาตุยาคู จังหวัดกาฬสินธุ์กันด้วยนะคะ
<laughs> โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ